สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Meridian ค่ะ
ครับ และทุกคนกำลังพูดถึงเรื่องนี้ครับ วิกฤตแรงงานครั้งใหญ่ที่กำลังเขย่าโครงสร้างประเทศไทยอย่างรุนแรงเอ่อวันนี้ทุกอย่างอาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วครับ
ลองฟังไฮไลท์สั้นๆ ที่เอ่อเรียกว่าน่าตกใจเหล่านี้ดูนะคะ ไทยเข้าสู่สังคมสูงวัยสมบูรณ์แล้ว แรงงานหลักกำลังจะหายไปจากระบบค่ะ
ธุรกิจ SME ปิดตัวไปแล้วกว่า สองหมื่นสี่พัน แห่ง
โอ้โห โรงงานใหญ่ ๆ ก็เลิกจ้างคนเป็นพันๆ
เด็กจบใหม่มีวุฒิปริญญาตรี แต่กลับว่างงาน นายจ้างเกือบเกือบเอ่อ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่อยากจ้าง เพราะอะไรกันคะ
การท่องเที่ยวเหมือนจะฟื้นตัวแรงนะคะ แต่คนทำงานหายไปไหน ตั้ง สามจุดแปด ล้านคน
ทำงานหนักกันแทบตาย แต่ค่าจ้างไม่ขยับเลย ผลิตภาพแรงงานไทยรั้งท้ายอันดับที่ หนึ่งร้อยสี่ ของโลก
แล้วก็หนี้ครัวเรือนพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยค่ะ เฉลี่ยครัวเรือนละกว่า สี่แสนบาท คนทำงานกำลังจมน้ำนะคะ เกษียณแล้วจะได้พักผ่อน ลืมไปได้เลยค่ะ ผู้สูงอายุ สอง ใน สาม คน ไม่มีเงินออม ต้องทำงานต่อเพื่อปากท้องค่ะ ชัดเจนเลยนะคะว่าประเทศไทยกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรียกว่าแรงงานหมดรุ่น แต่มันไม่ใช่แค่เรื่องเออคนไม่พอทำงานนะคะ มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ คือมันเป็นวิกฤตโครงสร้างที่ซ้อนกันอยู่ถึง สาม ชั้นเลยค่ะ หนึ่ง คือคนแก่เพิ่ม คนทำงานหดตัว จากการที่เราเป็นสังคมสูงวัยสมบูรณ์แบบ สอง คือคนทำงานถึงจะดูขยันขันแข็ง แต่ผลิตภาพหรือว่าประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยต่ำมาก และ สาม คนที่เรียนจบออกมา ทักษะที่มีมันไม่ตรงกับที่ตลาดงานยุคใหม่ต้องการเลยค่ะ
อืม ครับคำถามสำคัญจึงไม่ใช่แค่ว่า เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับ แต่คือวิกฤตครั้งนี้เนี่ยมันจะลากเราลงสู่หายนะ หรือว่ามันจะเป็นโอกาสทองที่จะเหมือนกับบังคับให้เราต้องยกเครื่องประเทศครั้งใหญ่กันแน่
วันนี้เราจะมาพิจารณากันจาก สอง มุมมองที่เอ่อค่อนข้างต่างกันสุดขั้วเลยนะคะ มุมหนึ่งมองว่านี่คือความเสี่ยงมหึมา ที่เราต้องจัดการอย่างระมัดระวังที่สุด ต้องปกป้องสิ่งที่เรามีอยู่ ซึ่งดิฉันจะนำเสนอในมุมนี้ค่ะ
ส่วนอีกมุมมองหนึ่งนะครับ เชื่อว่านี่คือโอกาสทองที่หาไม่ได้ง่าย ๆ เลย ในการปฏิรูปโครงสร้างเก่าๆ ที่อาจจะคร่ำครึไปแล้ว พลิกวิกฤตให้เป็นแต้มต่อ แล้วก็ดันประเทศไทยไปสู่เวทีโลก ซึ่งผมจะมาฉายภาพในมุมนี้ให้ชัดเจนขึ้นครับ
ค่ะ ในมุมของดิฉันนะคะ ตัวเลขต่างๆ มันน่ากลัวเกินกว่าที่เราจะมองโลกในแง่ดีได้ง่าย ๆนะคะ นี่คือระเบิดเวลาทางประชากรที่เราหนีไม่พ้นจริง ๆ อย่างที่เกริ่นไปแล้วว่าเราเป็นสังคมสูงวัยสมบูรณ์แบบ คือประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปมีสัดส่วนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรทั้งหมด แล้วแนวโน้มก็คืออีกไม่นานนี้ ผู้สูงอายุแค่หนึ่งคนจะมีคนในวัยทำงานคอยดูแลไม่ถึง สาม คนด้วยซ้ำลองนึกภาพภาระที่เกิดขึ้นสิคะ แล้วมาดูที่กำลังแรงงานจริง ๆ ค่ะ คนวัยทำงานคืออายุ สิบ ถึงห้าสิบเก้า ปีมีเกือบ หกสิบ ล้านคนนะคะ แต่คนที่พร้อมทำงานจริง ๆ หรืออยู่ในตลาดแรงงานจริง ๆ กลับมีแค่ประมาณ สี่สิบ ล้านคน คือหายไปเกือบ ยี่สิบ ล้านคน นี่คือปัญหาเชิงปริมาณที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจอย่างรุนแรงเลยค่ะ ดูอย่างธุรกิจ SME ซึ่งเปรียบเหมือนเส้นเลือดฝอยของประเทศเราสิคะ ปิดกิจการไปแล้วกว่า สองหมื่นสี่พัน แห่งในปีเดียว โรงงานใหญ่ ๆ ก็ปิดตัวไปอีกกว่า พันสองร้อย แห่ง คนตกงานจำนวนมหาศาล แล้วก็อย่าเพิ่งดีใจกับตัวเลขคนว่างงานที่ทางการประกาศว่าต่ำนะคะ เพราะมันมีภาพซ่อนอยู่ คือคนจำนวนมากทำงานไม่เต็มเวลา หรือเป็นแรงงานนอกระบบ คือคนที่ทำงานโดยไม่มีสัญญาจ้าง ไม่มีประกันสังคม ไม่มีสวัสดิการอะไรเลย ซึ่งมีมากถึง ห้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรือเกินครึ่งของคนทำงานทั้งหมด ชีวิตของคนกลุ่มนี้เอ่อเรียกว่าเปราะบางมาก แขวนอยู่บนเส้นด้ายจริง ๆ ค่ะ ยังไม่พอนะคะหนี้ครัวเรือนเฉลี่ยต่อครัวเรือนพุ่งสูงถึง สี่แสนสามหมื่นสองพัน กว่าบาท นี่คือโซ่ตรวนที่พันธนาการคนทำงานทำให้ไม่กล้าเสี่ยงเปลี่ยนงาน ไม่กล้าหยุดงานไปพัฒนาทักษะตัวเอง เพราะต้องหาเงินมาจ่ายหนี้ก่อน ทั้งหมดนี้คือสัญญาณอันตรายรอบทิศทางเลยค่ะ เราต้องประคองสถานการณ์นี้อย่างระมัดระวังที่สุด การเปลี่ยนแปลงอะไรที่เร็วเกินไป อาจทำให้โครงสร้างที่มันเปราะบางอยู่แล้ว พังครุนลงมาได้ง่าย ๆ ค่ะ
ครับผมเห็นด้วยทุกประการเลยนะครับว่าปัญหามันใหญ่แล้วก็น่ากังวลมากครับ แต่ผมอยากชวนมองอีกมุมหนึ่งคือ ในทุกวิกฤตมันมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ และวิกฤตแรงงานหมดรุ่นครั้งนี้เนี่ยมันกำลังบีบคั้น แล้วก็บังคับให้ประเทศไทยต้องลงมือยกเครื่องตัวเองครั้งใหญ่แบบที่ไม่เคยกล้าทำมาก่อนเลยนะครับ คนทำงานน้อยลง เยี่ยมไปเลยครับ มันบีบให้เราต้องเลิกความคิดที่จะพึ่งพาแรงงานราคาถูกเหมือนในอดีต เลิกทำงานหนักแบบถึกทน แต่ได้ผลน้อย แล้วหันไปลงทุนในเทคโนโลยีอย่างจริงจัง เพื่อเพิ่มผลิตภาพ หรือประสิทธิภาพในการทำงานให้ได้เสียที ผลิตภาพแรงงานเราอยู่อันดับที่ ร้อยสี่ ของโลกนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องน่าเศร้าโศก แต่คือช่องว่างหรือโอกาสในการพัฒนา room for improvement ที่ใหญ่มาก ถ้าเรายกระดับผลิตภาพขึ้นมาได้เนี่ย เราจะแซงหน้าประเทศคู่แข่งได้อีกมหาศาลเลยนะครับ เด็กจบมาทักษะไม่ตรงกับงานที่ตลาดต้องการ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับ ทั้งหมด สร้างคนที่โลกอนาคตต้องการจริง ๆ คนที่มีทักษะดิจิทัล ทักษะภาษา ทักษะการแก้ปัญหา ไม่ใช่แค่ปั๊มใบปริญญาออกมาแล้วก็ว่างงาน หรือต้องไปทำงานที่ไม่ตรงกับที่เรียนมา ลองดูเทรนด์ใหม่ ๆ สิครับ อย่าง Gig Economy หรือการจ้างงานอิสระที่คนรับงานเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไม่ได้เป็นพนักงานประจำกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วทั่วโลกเลยนะครับ นี่คือความยืดหยุ่นรูปแบบใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งฝั่งธุรกิจ ที่ต้องการลดต้นทุนคงที่ แล้วก็ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการ work life balance ที่งานประจำแบบเดิมๆให้ไม่ได้
ส่วนเรื่องแรงงานดาวนี้เนี่ยผมมองว่าไม่ใช่ภาระ แต่คือทรัพยากรที่เราสามารถบริหารจัดการเชิงกลยุทธ์ได้ ถ้าระบบเราดีพอ เราจะดึงดูดแรงงานมีฝีมือจากทั่วโลกเข้ามาได้ ไม่ใช่แค่แรงงานไร้ฝีมืออย่างเดียว หยุดกลัวการเปลี่ยนแปลงได้แล้วครับ แล้วก็สร้างงานที่มีมูลค่าเพิ่มสูงให้คนไทยครับ
ดิฉันเห็นด้วยนะคะ ว่าเทคโนโลยีและการเพิ่มผลิตภาพเป็นเรื่องสำคัญ แต่การที่คุณบอกว่า SME ต้องปรับตัว ใช้เทคโนโลยี เลิกพึ่งแรงงานทักษะต่ำเนี่ย ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ในความเป็นจริง SME คือเส้นเลือดใหญ่ของเศรษฐกิจเรา การที่พวกเขาต้องปิดตัวไปถึง สองหมื่นสี่พัน แห่งภายในปีเดียว มันคือหายนะที่ส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมาก คนตกงานเป็นแสนเป็นล้านเลยนะคะ แล้วการจ้างงานแบบ Gig Economy หรือ Outsource ที่คุณดูจะชื่นชมเนี่ย มันคือการผลักภาระความเสี่ยงทั้งหมดไปให้คนทำงานหรือเปล่าคะ คนเหล่านี้ส่วนใหญ่คือแรงงานนอกระบบที่ดิฉันพูดถึงไป คือไม่มีสวัสดิการ ไม่มีความมั่นคง วันไหนป่วยก็คือไม่มีรายได้เลย นี่มันคือการสร้างความเปราะบางรูปแบบใหม่ให้กับคนทำงานชัดๆเลยนะคะ
ผมก็เสียใจอย่างสุดซึ้งนะครับกับ SME ทุกรายที่ต้องปิดตัวไป แต่มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังและชัดเจนที่สุดเลยครับว่า รูปแบบธุรกิจแบบเดิมๆที่พึ่งพาแต่แรงงานราคาถูก หรือทำธุรกิจแบบไม่ปรับตัวตามโลก มันไปต่อไม่ได้แล้วจริง ๆ ในยุคนี้ เราต้องยอมรับความจริงข้อนี้แล้วก็ต้องปรับตัวครับ ความกล้าลงทุนนำเทคโนโลยีมาใช้ เลิกความคิดที่จะแข่งขันด้วยการกดค่าแรงได้แล้ว ส่วน Gig Economy หรือการทำงานอิสระเนี่ย ผมมองว่ามันคืออิสรภาพนะครับสำหรับคนที่มีความสามารถมีทักษะเฉพาะทาง คนรุ่นใหม่จำนวนมากเขาเลือกที่จะทำงานแบบนี้เอง เพราะมันให้ความยืดหยุ่น ให้สมดุลชีวิตและการทำงานหรือ work life balance ที่งานประจำในองค์กรใหญ่ ๆ ให้ไม่ได้ ไม่ใช่ว่าทุกคนถูกบังคับให้เป็นเหยื่อนะครับ มันคือเทรนด์ของโลกที่เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน แล้วก็ปรับตัวตามให้ทันต่างหากครับ
ดิฉันเข้าใจดีค่ะว่าเทคโนโลยีคืออนาคต แต่ขอให้มองความเป็นจริงของโครงสร้างแรงงานไทยหน่อยค่ะ แรงงานของเราถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์จบการศึกษาสูงสุดแค่ชั้นป .หก หรือต่ำกว่า แล้วไหนจะภาระหนี้สินครัวเรือนที่สูงลิ่ว เฉลี่ยกว่า สี่แสน บาทต่อครัวเรือนอีก พวกเขาจะเอาเวลาเอาเงินทุนที่ไหน ไปปรับตัวไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือเทคโนโลยีที่คุณว่าล่ะคะ ลำพังแค่การดิ้นรนให้มีชีวิตรอดไปวันๆก็ยากเต็มทีแล้วนะคะ รัฐไม่ควรปล่อยให้ SME หรือแรงงานกลุ่มนี้ ล้มหายตายจากไปแบบนี้หรือเปล่าคะ การช่วยเหลือแบบประคับประคองเฉพาะหน้า มันจำเป็นกว่าไหมก่อนจะไปพูดถึงการลงทุนระยะยาว
แน่นอนครับ รัฐต้องเข้ามาช่วย แต่ต้องช่วยให้ถูกจุดและยั่งยืนครับ ไม่ใช่การอุ้มแบบเดิมๆที่เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปวันๆแล้วก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ต้องสร้างระบบนิเวศ หรือสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้ SME เข้าถึงเทคโนโลยีได้ง่ายขึ้น มีแหล่งเงินทุนดอกเบี้ยต่ำให้เข้าถึง มีที่ปรึกษาทางธุรกิจ และก็ที่สำคัญที่สุดคือ ต้องลงทุนกับการพัฒนาทักษะคนอย่างจริงจังและเป็นระบบครับ ต้องแก้ปัญหาที่ฝั่ง demand side หรือฝั่งนายจ้างที่ต้องการแรงงานมีทักษะด้วย ไม่ใช่แค่พยายามเพิ่มจำนวนคนหรือ supply อย่างเดียว แต่คนที่มีอยู่กลับไม่มีคุณภาพพอ แล้วมาพูดถึงเรื่องใหญ่กว่านั้นอีกคือผลิตภาพแรงงาน อันดับที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ ของโลก นี่มันน่าอายนะครับ ถ้าเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างเวียดนาม อินโดนีเซีย หรือฟิลิปปินส์เนี่ยเศรษฐกิจเราเติบโตช้ากว่าเขามากในช่วงหลัง ทั้งๆที่เราเคยนำหน้าเขามาตลอดหลายสิบปี มันชัดเจนว่าเรากำลังติดกับดักผลิตภาพต่ำอย่างรุนแรง ทางแก้คือต้องปฏิรูปการศึกษาอย่างเร่งด่วนที่สุดครับ ต้องเลิกผลิตบัณฑิตที่จบออกมาแล้วทำงานไม่ได้ หรือไม่ตรงกับความต้องการของตลาดงานยุคใหม่ได้แล้ว เราต้องสร้างคนที่มีทักษะดิจิทัล ทักษะภาษาอังกฤษ ภาษาจีน หรือภาษาที่สามอื่นๆ มีทักษะที่จำเป็นสำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อย่างการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ต้องกล้าทุ่มงบประมาณลงไปที่การวิจัยและพัฒนา หรือ อาร์ แอนด์ ดี ดึงดูดคนเก่งๆ ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ให้เข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนนวัตกรรมในประเทศครับ
หนี้สินที่รัดตัวเขาอีก ขนาดเด็กจบใหม่ที่ได้ชื่อว่ามีการศึกษาสูงกว่า คือระดับปริญญาตรีเองนายจ้างถึง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ยังบอกว่าไม่อยากรับเข้าทำงานเลย เพราะอะไรคะ เพราะเขาบอกว่าเด็กเหล่านี้ไม่มีประสบการณ์จริง ไม่มีทักษะที่พร้อมจะทำงานได้ทันที แล้วเราจะไปคาดหวังให้เกิดการ up skill หรือ re skill คือการยกระดับทักษะเดิมหรือสร้างทักษะใหม่ กับคนทำงานรุ่นเก่าที่มีภาระรอบด้าน และอาจจะขาดพื้นฐานที่จำเป็นได้อย่างไรคะ มันต้องใช้ทั้งเวลาทรัพยากรและความตั้งใจมหาศาลเลยนะคะ
ก็เพราะมันยากไงครับ เราถึงต้องรื้อทั้งระบบ หยุดแก้ผ้าเอาหน้ารอด หรือทำโครงการฉาบฉวยได้แล้ว ต้องสร้างระบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning ที่มันเข้าถึงได้จริง แล้วก็ใช้ได้ผลจริง ไม่ใช่แค่โครงการสวยหรูบนกระดาษ อาจจะต้องลองใช้แนวคิดใหม่ๆ อย่างคูปองพัฒนาทักษะ หรือบัญชีการเรียนรู้ส่วนบุคคล ที่ให้เงินสนับสนุนประชาชนโดยตรง ให้เขาเอาไปเลือกเรียนหลักสูตรที่เขาต้องการ และเป็นประโยชน์กับอาชีพของเขาจริง ๆ จากสถาบันที่ผ่านการรับรองคุณภาพ รัฐต้องกล้าตัดสินใจทุ่มงบประมาณมหาศาลลงไปที่การพัฒนาคนตรงนี้ นี่คือการลงทุนเพื่ออนาคตของชาติที่คุ้มค่าที่สุดครับ เป็นการแก้ปัญหาที่ฝั่ง supply side หรือฝั่งคนทำงานโดยตรงเลย
ฟังดูเป็นภาพฝันที่สวยงามนะคะ แต่ดิฉันขอถามในฐานะคนที่มองความเป็นจริงณปัจจุบัน คือ ระหว่างที่เรารอการรื้อระบบการศึกษา ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจะสำเร็จจริงเมื่อไหร่ หรือต้องใช้เวลากี่สิบปี คนทำงานในวันนี้จะเอาอะไรกินคะ ค่าครองชีพมันพุ่งสูงขึ้นทุกวัน ราคาข้าวของแพงขึ้นเรื่อยๆ แต่ค่าจ้างกลับแทบไม่ขยับ ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากผลิตภาพแรงงานที่ต่ำเนี่ยแหละค่ะ
บางทีเราอาจจะต้องแก้ปัญหาปากท้องเฉพาะหน้าให้พวกเขาก่อนไหมคะ เช่น การพิจารณามาตรการที่อาจจะช่วยลดภาระให้นายจ้าง อย่างการชะลอการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำแบบก้าวกระโดด หรือการลดภาระเงินสมทบประกันสังคมที่นายจ้างต้องจ่าย เพื่อประคองให้ธุรกิจขนาดเล็กโดยเฉพาะ SME พอจะหายใจหายคอได้ก่อน ก่อนที่เราจะไปทุ่มเงินมหาศาลกับแผนการลงทุนระยะยาวที่คุณว่า ทีนี้กลับมาที่ประเด็นเรื่อง Gig Economy ที่คุณมองว่าเป็นโอกาสและทางเลือกนะคะ ดิฉันยังเห็นอีกด้านที่เป็นเหมือนดาบสองคมอยู่นะคะ งาน gig หรือการเป็นฟรีแลนซ์ที่คุณเชียร์นักเชียร์หนาเนี่ย มันไม่มีหลักประกันอะไรเลยจริง ๆ นะ คนทำงานอิสระเหล่านี้ป่วยทีก็คือจบขาดรายได้ทันที ไม่มีใครเข้ามาดูแล ไม่มีเครือข่ายความปลอดภัยทางสังคมรองรับ แล้วไหนจะมีความท้าทายใหม่ที่กำลังคืบคลานเข้ามาอีก คือเรื่องของหุ่นยนต์ ระบบอัตโนมัติ หรือ automation ที่กำลังจะเข้ามาทำงานแทนมนุษย์อย่างแน่นอน โดยเฉพาะงานง่าย ๆ งานที่ทำซ้ำๆ งาน routine ซึ่งเป็นงานที่แรงงานทักษะต่ำจำนวนมากของเราทำอยู่ สุดท้ายแล้ว เราอาจจะไม่ได้กำลังขาดแคลนแรงงานนะคะ แต่เรากำลังจะเหลือแต่แรงงานส่วนเกิน คือคนที่มีทักษะที่ไม่เป็นที่ต้องการของตลาดในยุคต่อไป และไม่มีใครอยากจะจ้างงาน
ผมไม่เคยปฏิเสธความเสี่ยงนะครับ แต่ Gig Economy มันคือเทรนด์ของโลกนะครับ มันคือความยืดหยุ่นที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคนรุ่นใหม่จำนวนมากต้องการ ส่วน automation หรือระบบอัตโนมัติเนี่ยไม่ใช่ผู้ร้ายที่เราต้องหวาดกลัวนะครับ มันคือเครื่องมือสำคัญอย่างยิ่งที่จะเข้ามาช่วยเพิ่มผลิตภาพแรงงานที่เรากำลังขาดแคลนอย่างหนัก มันจะมาทดแทนงานที่น่าเบื่อ งานที่อันตราย หรืองานที่ไม่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็เปิดโอกาสให้มนุษย์ได้ขยับไปทำงานที่ต้องใช้ทักษะที่สูงขึ้น ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ใช้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์ ซึ่งเครื่องจักรทำแทนไม่ได้ หน้าที่ของเราไม่ใช่การต่อต้านเทคโนโลยีนะครับ แต่คือการเตรียมคนให้พร้อมสำหรับโลกที่เปลี่ยนแปลงไป ต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมและใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี ไม่ใช่กลัวจนตัวสั่น และแน่นอนที่สุดสิ่งที่ต้องทำควบคู่กันไป คือการปฏิรูประบบประกันสังคมครั้งใหญ่ ให้มันมีความยืดหยุ่นพอที่จะครอบคลุมคนทำงานอิสระ หรือ gig worker เหล่านี้ด้วย ให้พวกเขามีตาข่ายความปลอดภัยทางสังคม Social Safety Net รองรับเหมือนกับคนทำงานประจำ นี่คือทางออกเชิงโครงสร้างที่ยั่งยืนครับ ไม่ใช่การพยายามหยุดยั้งการเปลี่ยนแปลง ซึ่งมันเป็นไม่ได้
การปฏิรูประบบประกันสังคมให้ครอบคลุมแรงงานอิสระ ฟังดูเป็นเรื่องที่ดีและจำเป็นอย่างยิ่งในระยะยาวนะคะ แต่คำถามเดิมที่ดิฉันยังติดใจคือ เราจะเอาเงินจากไหนมาทำล่ะคะ ทุกวันนี้แค่การจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนละไม่กี่ร้อยบาท ซึ่งหลายฝ่ายรวมทั้ง ที ดี อาร์ ไอ ก็ชี้ว่ามันไม่เพียงพอให้ผู้สูงอายุดำรงชีพได้อยู่แล้ว รัฐบาลก็ต้องแบกรับภาระงบประมาณมหาศาลในแต่ละปี แล้วเราจะหาเงินจากที่ไหนมาสร้างระบบสวัสดิการใหม่ที่ครอบคลุมและเพียงพอสำหรับคนทำงานอิสระอีกกลุ่มใหญ่ ซึ่งมีจำนวนหลายล้านคน มันคือความท้าทายทางการคลังที่ใหญ่หลวงมากนะคะ ในภาวะที่เศรษฐกิจก็ เออไม่ได้ดีนัก โดยสรุปนะคะ จากมุมมองของดิฉัน สถานการณ์แรงงานไทยในตอนนี้อยู่ในภาวะที่
เปราะบางและเต็มไปด้วยความเสี่ยงรอบด้านจริง ๆ เรามีทั้งปัญหาโครงสร้างประชากรที่คนแก่เพิ่ม คนทำงานลด มีกับดักผลิตภาพต่ำที่แก้ไม่ตก มีหนี้ครัวเรือนที่สูงจนน่ากังวล แล้วก็ปัญหาทักษะแรงงานที่ไม่ตรงกับความต้องการของโลกยุคใหม่ การจะเดินหน้าต่อไปจึงต้องทำอย่างระมัดระวังที่สุดค่ะ เราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่กำลังกระทบปากท้อง และความเป็นอยู่ของคนทำงานในวันนี้ก่อน ควบคู่ไปกับการวางแผนและลงทุนเพื่ออนาคตในระยะยาว แต่อย่าลืมนะคะว่า คนในวันนี้ต้องมีกิน มีใช้ มีความมั่นคงในชีวิตพอสมควร ก่อนที่เราจะสามารถก้าวไปถึงวันพรุ่งนี้ที่อาจจะสดใสกว่าได้ค่ะ
แต่ในมุมของผมนะครับ ถึงแม้ความท้าทายจะใหญ่หลวงและน่ากังวลอย่างที่คุณพูดมาทั้งหมด แต่นี่คือโอกาสครั้งสำคัญที่เราไม่เคยมีมาก่อน ที่จะยกเครื่องประเทศไทยได้อย่างแท้จริง วิกฤตครั้งนี้มันเหมือนยาแรงที่บีบให้เราต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเชิงโครงสร้างที่หมักหมมมานาน และบังคับให้เราต้องเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่แค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆ เรามีโอกาสที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจรูปแบบใหม่ ที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม เทคโนโลยี และคนที่มีคุณภาพสูงอย่างแท้จริงครับ เราต้องกล้าตัดสินใจ กล้าลงทุน กล้าปฏิรูป แม้ว่ามันอาจจะเจ็บปวดในระยะสั้น เพื่อสร้างอนาคตที่ประเทศไทยสามารถแข่งขันกับโลกได้อย่างยั่งยืนและสง่างามครับ
ค่ะ จะเห็นได้ว่าทั้งสองมุมมองต่างก็มีข้อมูล มีเหตุผล แล้วก็มีหลักฐานสนับสนุนนะคะ วิกฤตแรงงานหมดรุ่นครั้งนี้ เป็นปัญหาที่ซับซ้อนและมีหลายมิติเกี่ยวพันกันอยู่มาก เกินกว่าที่จะมีคำตอบสำเร็จรูปเพียงหนึ่งเดียวค่ะ ยังมีอีกหลายแง่มุมที่ต้องพิจารณาและขบคิดกันต่อจากข้อมูลที่เราได้นำเสนอไปในวันนี้
แล้วคุณผู้ชมนะครับ คิดว่าทางไหนคือทางรอดที่แท้จริงของประเทศไทย การตั้งรับอย่างระมัดระวังประคองสถานการณ์ปัจจุบันให้ดีที่สุด หรือการรุกไปข้างหน้าอย่างกล้าหาญเพื่อพลิกวิกฤตครั้งนี้ ให้เป็นโอกาสในการสร้างชาติใหม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นของคุณเข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคุณชอบการนำเสนอแบบนี้กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง Meridian เพื่อไม่พลาดเนื้อหาเข้มข้นที่เราจะนำมาเสนอในครั้งต่อไปนะครับ